มันเป็นซีรีส์ที่มีความละมุนฟินดีกับใจจริงๆค่ะ น้องจินยอง got seven น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Porly Review อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่เป็นความรัก มาอย่างยาวนานมากๆ นานถึง ยี่สิบหก ปี เพราะว่าความรักยังไงก็คงยังเป็นความรักใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความอินฟินกับความโรแมนติกกับซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้กันเลย When My Love Blooms ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักฝังใจอันยาวนานมากๆของฮันแจยอนแล้วก็ยุนจีซูที่เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะคะท่ามกลางสนามรบที่ตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นสนามรัก ด้วยความบังเอิญที่จีซูเนี่ยเหมือนเป็นลูกหลงท่ามกลางการประท้วงเหตุจลาจลระหว่างตำรวจกับกลุ่มนักศึกษา และพอความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยฮันแจยอนของเรานะคะเพศของเราก็ได้เข้าไปช่วยจีซูออกจากเหตุการณ์ความวุ่นวายในครั้งนั้น ซึ่งทำให้จีซูอ่ะประทับใจในตัวฮันแจยอนเป็นอย่างมากเพราะว่าวันนั้นอ่ะมือของจีซูอ่ะด้วยความที่จีซูอ่ะเป็นนักศึกษาเอกเปียโนมือเป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นมือก็ดันเลือดออก ฮันแจยอนก็ได้เอาผ้าเช็ดหน้าของเขาเนี่ยมาพันแผลไว้ให้ด้วยความตกใจแล้วก็ประทับใจในตัวฮันแจยอนอยู่ จีซูก็ดันลืมถามชื่อของฮันแจยอนไปนะคะทำให้จีซูเนี่ยมักจะเที่ยวถามหาจากคนนู้นคนนี้นะคะว่าเมื่อไหร่จะมีการประท้วงคะหนูอยากเข้าร่วมการประท้วงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจีซูคิดว่าถ้ามีการประท้วงเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเจอฮันแจยอนนั่นเองค่ะ จนกระทั่งรู้ชื่อนะคะและพยายามเข้าไปตีสนิทกับฮันจยอนซึ่งเป็นรุ่นพี่เรียนคณะนิติศาสตร์แล้วก็เป็นผู้นำในการประท้วงด้วยค่ะจีซูของเราเนี่ยก็ไม่ได้ลดละความพยายามในการจะตีสนิทนะถึงแม้ว่ารุ่นพี่ฮันจยอนของเราจะไม่ค่อยสนใจนะแต่ก็แบบมีความแบบว่าไม่ละสายตาอยู่บ้างมีการแบบแอบแอบมองนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบโฟกัสหรือว่าสนใจสักเท่าไหร่นะจีซูของเราเนี่ยด้วยความที่เป็นสายรุกค่ะชอบก็บอกว่าชอบรักก็บอกว่ารักและสุดท้ายก็ถึงขั้นขอรุ่นพี่เดทเลยซึ่งความพยายามทั้งหมดทั้งมวลของจีซูนั้นก็ ประสบผลสำเร็จค่ะในที่สุดรุ่นพี่นะก็ยอมคบกับจีซูค่ะ แต่ก็ดันมีเรื่องราวบางอย่างนะคะทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกทางห่างจากกันไปซึ่งเหตุการณ์หรือว่าสาเหตุคืออะไรเพื่อนๆก็ต้องไปตามต่อในเรื่องนะจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมานานถึง ยี่สิบหก ปีนะคะความรักก็ยังคงเป็นความรักค่ะและพรหมลิขิตก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะความรู้สึกนึกคิดต่างๆอ่ะมันก็แบบกลับมาหมดเลยอ่ะแบบกลิ่นความฟินความคะนึงหามันลอยมาคืออยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสจริงๆค่ะความรู้สึกนึกคิดในตอนแบบปีหนึ่งเก้าเก้าสามอ่ะมันตีกลับมาหมดเลยมันแบบ flashback มากๆอ่ะความชื่นชอบความคลั่งไคล้ในตัวรุ่นพี่ของจีซูเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมแล้วแบบเพิ่มเติมคือแบบว่าความรู้สึกของรุ่นพี่ที่มีต่อจีซูนั้นเนี่ยก็ยังคงชัดเจนเหมือนกันเผลอๆเนี่ยเพิ่มเติมอีกต่างหากอยากให้ทุกคนไปรับความฟินความโรแมนติกนี้ด้วยกันค่ะ โดยที่รุ่นพี่ฮันแจยอนของเรานะคะ ก็เปลี่ยนกลายเป็นคุณพ่อนะคะ เป็นนักธุรกิจที่มีฐานะร่ำรวยประสบผลสำเร็จนะคะ โดยได้แรงหนุนนำจากครอบครัวของภรรยานั่นเองก็คือเหมือนรุ่นพี่แต่งเข้าไปแล้วเหมือนแบบ เหมือนไปทำงานให้เขาอะไรอย่างนี้นะคะ ขอแอบกระซิบว่าภรรยาของรุ่นพี่เนี่ยมีความโหดมีความร้ายอยู่เบาๆด้วยค่ะ ส่วนฝั่งจีซูนางเอกของเรานั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นอาจุม่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อลูกชายคนเดียวของเธอนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าดูเป็นลูกคุณหนูอยู่สบายเหมือนแต่ก่อนด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวความรักของทั้งสองคนเมื่อโคจรมาเจอกันอีกครั้งนึงเนี่ย ความรักจะยังเบ่งบานในใจอยู่เหมือนเดิมไหมจะได้เบ่งบานจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะมี อำนาจมืดใดเข้ามาแทรกแซงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆไปตามลุ้นตามเชียร์ตามฟินตามอินตามโรแมนติกกันต่อได้ใน When My Love Blooms ค่ะ ความรู้สึกของ Porly Review หลังจากไปชาร์จพลังกับเรื่องนี้นะคะอันดับแรกคือ mood and tone ของเรื่องนี้คือมันฟินมันให้ความรู้สึกโรแมนติกแบบว่าพอปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มันเหมือนย้อนกลับไปใช่ไหมคะ เขาก็ถ่ายในฤดูใบไม้ผลิแล้วมีกลีบซากุระบานแล้วแบบแสงในเรื่องมันจะแบบขาวๆฟุ้งๆ มันพาเราฟิน มันพาเราอินมากจริงๆ แล้วพอกลับมาปีปัจจุบันเนี่ย นักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งสองคน นักแสดงนำทั้งสองคนเนี่ยก็เล่นสื่อสารอารมณ์ได้ดีมากๆ มันมีความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราเหมือนยังเห็นกันเหมือนตอนเด็กในตอนนั้นอะแต่ว่าทั้งสองคนอะคือเติบโตแล้วพอเราดูแล้วเราก็เหมือนเติบโตไปกับตัวละครแล้วมันแบบมันแบบเข้าถึงความรู้สึกของทั้งคู่มากอยากให้ทุกคนได้ไปฟินได้ไปอินไปรับความโรแมนติกนี้ด้วยกันนะคะ แล้วซีรีส์เรื่องนี้นะคะนอกจากนักแสดงนำรุ่นใหญ่แล้ว ยังได้น้องจินยองจาก ก็อตเซเว่น มารับบทเป็นพระเอกตอนเด็กด้วย ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเคยติดตาม ผลงานน้องนะคะมาจากหลายๆเรื่องเนี่ยมีความรู้สึกว่าน้องเล่นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนตามน้องต่อเรื่องนี้อีกสักเรื่องด้วยนะคะ อย่างหนึ่งของเรื่องนี้ที่น่ารักนะคะ ก็คือจะมีบทกวีคอยแทรกอยู่ระหว่างเรื่องแล้วก็ตอนท้ายของเรื่องนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่น่ารักของเรื่องนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Porly Review ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปเอาใจช่วยฮันแจยอนแล้วก็ยุนจีซูต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย